สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่กับเราที่ Perfect Car นะครับวันนี้ขออนุญาตมาส่งมอบรถนะครับให้กับคุณพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ละครับ
โอเควิรักนะฮะพี่รักมาจากที่ไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยพี่เจอมาจากที่ไหนครับ
เฟซบุ๊กครับ
ในเพจ Facebook นะครับผมใช้เงินออกรถกี่บาทครับพี่
ครับผม 1,000 บาทครับ
1,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่มีเก็บอะไรเพิ่มเติมเนาะอื่นๆเนาะแล้วก็ใช้เวลาการจัดไฟแนนซ์กี่วันครับ
ใช่ ไม่มีครับ 2 วันครับ
2 วันเท่านั้นรู้ผลเลยนะครับนัดวันรับรถได้เลยถูกไหม
ครับ ครับผม
นะครับแล้วโปรโมชั่นนะครับที่พี่รักได้จากชงไปเนี่ยคือเป็นโปรโมชั่นอะไรครับ
ช่วยผ่อน6 เดือนครับ
ช่วยผ่อนรถ 6 เดือนนะครับใครที่กำลังมองหารถมือ2นะครับรถ 1,000 บาทแถมยังช่วยผ่อนรถอีกนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับอยากสอบถามเรื่องรถเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับติดต่อที่ผมโดยตรงได้เลย098นะครับ263 2341ครับสวัสดีครับ